สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูส้มตำโรยเม็ดกระถิน แล้วก็มีไข่ลูกเป็ดค่ะ แล้วก็ขนมจีน มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน
มาครับแซ่บๆกันครับ <laughs> โอ้คือหยิบยากเลยเม็ดกระถินหน่อยๆเนาะ
คัน
อืม
อิหยังอะ <laughs>
<laughs>
นี่ค่ะ
ขูขบขบเม็ดกระถินอืมเขาเป็นไข่กันนะไข่ลูกเป็ด
อืมไข่เป็ด ว่าสิให้มันเป็นขนไหม
อืม
มันบ่เป็น
อืม
คือบ่เป็น
ดีแล้วถ้ามันเป็นกินน้ำบ่ได้มันเป็นอย่าง
บ่บ่ได้ว่าสิกิน มันเป็นขนอะสี อืม อันนี้มันงาม
เหรอ
ไข่เหลืองมันน่ะ
ถ้ามันเป็นโตแล้วกินน้ำบ่เป็นก็แล้วแต่ผู้มักเนาะบางคนก็มักเนาะอืมครับ
ตำบักหุ่งร้อนร้อนเลยมื้อนี้
อืมเป็นขนมกินไงก็ทาเลย
ก็ยังว่ามันแซ่บอากาศร้อนกินตำบักหุ่ง
แต่ว่าเป็นบางเจ้าเนาะเส้นขนมจีนนะบางเจ้าก็เหนียวเหนียวดีจัง
เลือกซื้อเอา
อืมลองผิดลองถูกเบิ่ง
ถ้าสิพ้อ อั่น เจ้าที่ถูกใจก็
<laughs> อืม
แหน่อยู่
อืมหวานดีจังมากนี่ประเทศสีเหลืองมาประเทศอย่างคนราชินีบ่
ญี่ปุ่น
อืมบักเขือเทศญี่ปุ่น
แม่นบ่บุ บ่รู้คือกัน
อืมมันหวานฉ่ำดี
ลืม ลืมอ่านอยู่ในกล่อง อืม มัน มันสูกินอันนี้
เจ้าถิ่น
ไข่ มันมักอหย่างเด้อไข่ลูกเป็ดน่ะของมัน น้ำใดน้ำนั่น
อืม
จักเที่ยแล้วเอามากิน
สองบ่ เยอะแล้ว
สองสาม
อืม อืม
เส้นบักหุ่งยำมุน <laughs>
จั่งซี้ล่ะแซ่บ ผมได้ซดน้ำเอาพร้อม ผู้มักซด
อย่างนี้มันหยัง
เส้นบักหุ่งนะยามมันมุนจั่งซี้ล่ะล่ะวะ อืม อืม ฉ่ำๆเลย <laughs> โอ้ โอ้ ดีดซะเนาะ <laughs>
นี่สิตาเจ้าของมันใครอยู่เด้ อืม ถ้าระยะแรกที่เราซื้อมาต้มแล้วมันเป็นแข็งแข็งแหมเนาะ
อืม
แต่อันนี้มันบ่แข็งแหมมันเป็นนำหยัง มันสิเป็นระยะใดแล้วก็บ่รู้คือกัน
ถ้าปล่อยไว้มันสิเป็นโตบ่ฮึ
บ่รู้คือกัน
เนาะ
แต่เราปล่อยไว้สิบมื้อนี่เราซื้อระยะแรกมาบ่เห็นเป็นหยังเลย
หรือว่า ต้องเอาไป แบบ ให้มันร้อนแหมอบ
โอ้ไม่ อุ่นๆบ่
อืม ให้ ไก่ฟักก็ได้
เอาลูกเป็ดสิมาไก่ฟักเป็นจั่งใด
มันก็ไก่กับเป็ดก็
ฮะ
ใกล้เคียงกันเดะล่ะ
เว้าไปแล้วบัดนี้ <laughs>
อืมมันก็ แบบนั่งทับแล้วเขาเอิ้นหยัง บ่รู้คือกันเดะ
อยู่ไสล่ะไก่บ่เลี้ยงไก่อะ
ยังบ่ทันเลี้ยงดอกหวา
เราก็บ่รู้เนาะบ่ได้มีความรู้ทางนี้
อืม
ต้องถามผู้รู้ ว่าเอาไปไว้ให้มันเบาะ เอาไปไว้รัง อั่น ไก่มันสิเบาะบ่
อืม เห็นแต่ในการ์ตูนแหล้ว <laughs> เป็ดไปไข่อยู่รังนกเลย <chuckles> สักอย่าง <chuckles> แต่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องฟักเดะ เครื่องฟักไข่ไก่น่ะ พวกที่เขาเล่นไก่ตีไก่นั่น
มันก็สิทันสมัยไปหน้าเนาะ
แม่น
<laughs>
ไล่มันตำตอสวก <laughs>
เลยป้ายบ่
<laughs> เลยไปดีแล้ว วันนี้แข้งดี <laughs>
เห็นยกศอกขึ้นมาสูงเลย
เออ <chuckles> ตั้งการ์ดสูง <chuckles>
เลาชินแล้วล่ะ
มันบ่ถนัดแหม
เออ เรื่องศอกน่ะ ให้เลาเฮ็ดโลด <laughs> หลบเอา บอกก็คือเก่า
<chuckles> ย้านบ่เข้าปาก <laughs> จั่งซี้ขึ้นมา
อืม แล้วก็แข้งรัด
อืม มันแข็งดีอะ รู้กัน
อืม
มันชินแล้ว
ตามสไตล์เพิ่นล่ะ
อืม <chuckles>
กินธรรมชาติเจ้าของนั่นล่ะ ปรับหลายก็กินบ่แซ่บ แซ่บพี่น้องใส่เอาใส่เอา
อืม อืมสดน้ำ อืม
ช่วงนี้อากาศร้อนแรงบ่กินน้ำเย็นบ่ได้ค่ะ ซุเที่ยก็กินน้ำอุณหภูมิธรรมดาเนาะ
อืม
บัดนี้ สองสามมื้อมานี่ ร้อนบ่ไหวอะ
ร้อน ร้อนอีหลีเด้อ
ต้องซื้อน้ำแข็งมา <laughs> กินบ่
อืม แซ่บเกลี้ยงคือเก่า
น้ำปลาแดกย่อย
<laughs> เอาเด้อครับมื้อนี้ก็ เบิดแล้วเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนไปพ้อกันมื้อหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ